ก็เถียงกันไม่จบ
เอาละครับ เอาละครับเราเปิดรายการด้วยเรื่องของหมิงตี้เคมีคอล
ค่ะ แต่เรื่องหมอเรื่องโควิดนะเดี๋ยวมีแน่นอน
ครับเรื่องวันนี้เราจะเปิดใจหมอไม่ทน
ใช่แล้ว
กระซิบนิดหนึ่งช่วงกลางๆรายการเราจะเปิดใจหมอไม่ทนหนึ่งคน
ไปฟัง
ระดับแกนนำ
ใช่ต้องฟังนะต้องฟังนะในเมื่อหมอไม่ทนแล้วอะไรก็มันก็เกิดขึ้นได้เพราะนั้นต้องฟังค่ะ
โอเค เปิดด้วยเรื่องของหมิงตี้เคมีคอล
ใช่แล้วพูดถึงกันเยอะ ฮีโร่
หมิงตี้เคมีคอลไฟไหม้แล้วก็เกิดระเบิดครั้งนี้นั้นนะครับ มันมี story ให้หยิบฉวยมาเล่าสู่กันฟังหลาย story ทีเดียว
หลายแง่มุมด้วยนะ
จะหยิบเอา story ในแง่มุมไหนในมิติไหนของเรื่องหมิงตี้มาเล่าให้ฟัง
ค่ะ
เอาละ เพื่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนนะ ดังนั้นผมว่าหยิบฉวยเอาเรื่องดีๆ เอาเรื่องของฮีโร่หมิงตี้ หมายถึงฮีโร่ตัวจริงนะ เอาเรื่องของฮีโร่หมิงตี้ตัวจริงมาเล่าสู่กันฟังดีกว่า
ค่ะ
ไล่เรียงกันไปมีอยู่4ฮีโร่ตัวจริงด้วยกัน
ใช่แล้วนะคะในปฏิบัติการครั้งนี้นะคะ
ฮีโร่ตัวจริงหมิงตี้คนที่หนึ่งก็คือ
น้องพอสซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะคะกรสิทธิ์ลาวพันธ์นะคะ
น้องพอสเป็นหนุ่มกู้ภัย
ใช่อาสาสมัครกู้ภัยใช่
เป็นหนุ่มกู้ภัย
ทำงานด้วยจิตอาสาจริงเพราะไม่ได้มีเงินเดือนมีค่าตอบแทนนะ
อายุแค่ 19 กำลังเรียนหนังสือ
ใช่ค่ะ ค่ะ
น่าจะเป็นลูกพ่อจอมด้วยนะ
อ๋อเช็คแล้วไม่ใช่เขาทำงานอยู่ เป็นกู้ภัยแถวๆนั้น
โอเค
น้องเขาไม่ได้เรียนหนังสือน้องเขาบอกเขาอยากเสียสละให้พี่เขาเรียนเพราะพี่เขาเรียนเก่ง
อ๋อครับ
อืม
ครอบครัวก็ฐานะอาจจะมีปัญหานิดหนึ่ง
ค่ะ
ตัวเองมาทำงานกู้ภัย
ใช่ค่ะ
มาทำงานจิตอาสา
ค่ะ
เพื่อให้ทางบ้านเอาเงิน ก้อนสุดท้ายของบ้านเนี่ยส่งให้พี่เรียน
ใช่เป็นความฝันของน้องเขาเลยว่าอยากจะส่งให้พี่เรียนเพราะว่าพี่เรียนเก่งแต่ตัวเขาว่าชอบงานทางด้านนี้ก็เลยเบนเข็มและใจรักมาทางนี้ค่ะน้องเขารักทางนี้
โอเค น้องพอสเสียชีวิตขณะจะเข้าไปร่วมปฏิบัติการ ดับไฟดับระเบิดหมิงตี้ก็เสียใจด้วย
ค่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
แต่อีก3ฮีโร่ตัวจริงที่ยังไม่ได้พูดถึงกันเยอะแยะนักนะครับ
ใช่ปฏิบัติการปิดวาล์วเนี่ยแหละในการหยุดยั้งนะคะสารเคมีในโรงงาน
หัวใจมันอยู่ตรงนี้หัวใจมันอยู่ตรงนี้ขึ้นในโรงงานหมิงตี้เนี่ยมันจะมีถังเก็บวัตถุดิบ
ค่ะ
ไอ้เจ้าวัตถุดิบเนี่ยแหละที่มันเป็นเชื้อไฟเป็นเชื้อระเบิด
อืม
ประกอบด้วย2ตัวหลักๆด้วยกันตัวหนึ่งก็คือ
ค่ะ
สไตรีนโพลิเมอร์
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งก็คือเพนเทน
อืม
มันเป็นสารประเภทที่เขาเรียกกันว่าปิโตรเคมี เป็นปิโตรเคมีประเภทไวไฟมากๆเลย
ค่ะ
ในระดับอุณหภูมิแค่ 30-40 องศามันพลึบได้เลยนะ
ติดไฟได้อ่ะ
30-40 องศาเท่านั้นมันพลึบได้เลยนะ
ใช่32องศาก็ติดไฟได้แล้วอืม
ขณะเดียวกันการเชื่อมโยง จากถังวัตถุดิบ เข้าสู่กระบวนการผลิตเขาเชื่อมโยงด้วยระบบท่อเขาจะมีท่อที่เชื่อมจากถังเก็บวัตถุดิบเพื่อที่จะลำเลียงวัตถุดิบเข้าไปที่
ค่ะ
กระบวนการผลิต
ค่ะ
เข้าใจว่าท่อมีทั้งบนดินแล้วก็ฝังใต้ดิน
อืม
ดังนั้นหัวใจสำคัญก็คือต้องเข้าไปปิดวาล์วถังวัตถุดิบให้ได้
ซึ่งมีอยู่3วาล์วด้วยกันที่เขาก็ตามหาตั้งแต่แรกพยายามจะเข้าไปตั้งแต่แรกและไอ้3วาล์วเนี่ยหัวใจต้องปิดให้ได้ก่อน
ประเด็นแรกมันอยู่ตรงไหน
ค่ะ
ประเด็นที่สองตรงนั้นน่ะฝาเข้าไปปิดได้ไหม
ค่ะ
ประมาณนี้
ก็รู้อยู่ในนั้นเต็มไปด้วยสารเคมีถูกไหม
ไฟแล้วก็มันพร้อมระเบิดได้ตลอดเวลา
ไฟและสารเคมีด้วย
คือมันพร้อมระเบิดได้ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
นะโอเคปรากฏว่า มีเจ้าที่ดับเพลิงและกู้ภัยอยู่3คนด้วยกันที่ฝ่าเข้าไปปิดวาล์วได้สำเร็จเนี่ยนะ
ค่ะ
มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเอาอยู่
ค่ะใน step แรกเอง
มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเอาอยู่
ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าปิด3วาล์วและไฟมันจะดับโดยสิ้นเชิงนะ
ไฟมันจะดับได้นะ แต่มันเป็นต้นทางอย่างหนึ่งถ้าปิดตรงนี้มันก็ลดอะไรต่างๆลงไปได้เยอะขอให้ปิด3ตัวนี้ได้ก่อน
แต่ที่มันไม่สะเด็ดน้ำก็เพราะว่ามันยังมีวัตถุดิบไวไฟค้างท่อค้างระบบอยู่ไง
แล้วมันก็กระจายอยู่ในนั้นด้วยนะ
ถูกไหมฮะถูกไหมฮะ ทั้ง3เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและกู้ภัยที่ต้อง ประกาศเป็นเกียรติประวัติเอาไว้นะครับ
ค่ะ
คนแรก ไปดูภาพ3ฮีโร่
ค่ะ
ไปดูภาพ3ฮีโร่สิครับ ไปดูภาพ3ฮีโร่สิครับไม่ใช่แล้วครับ
ขอไปดูภาพนี่เลยนี่คือ 3ผู้กล้า
นี่นะครับนี่นะครับ เอาละครับเริ่มจากซ้ายมือสุดก่อน
ค่ะ
เริ่มจากซ้ายมือสุดก่อนซ้ายมือสุดก็คือ
ณัฐพล
ณัฐพล
ดานะหรือพี่ตงพี่ตงนี่อยู่สังกัดสถานีดับเพลิงและกู้ภัยดาวคะนองพี่ตงเขาเรียกว่าพี่ตงค่ะ
คนที่ยืนอยู่ตรงกลางหน้ารถสีเหลืองๆก็คือ
คุณเติ้ลนะคะชื่อฉัตรชัยอภิวงศ์เป็นพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปฏิบัติการกองปฏิบัติการดับเพลิงและกู้ภัย5ปภกทม
เป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและกู้ภัยบางอ้
ค่ะ
อก็จรัญสนิทวงศ์นี่แหละ
ใช่ค่ะบางอ้อค่ะ
ขวามือสุด
ค่ะพี่แอมค่ะเขาเรียกว่าพี่แอมนะคะคุณวิทยวัฒน์ประสงค์ทรัพย์ค่ะอยู่สังกัดสถานีดับเพลิงและกู้ภัยตลิ่งชันค่ะ
ตลิ่งชัน
ใช่ค่ะ
คนหนึ่งมาจากกู้ภัยดาวคะนองคนหนึ่งมาจากกู้ภัยบางอ้อคนหนึ่งมาจากดับเพลิงตลิ่งชัน
ตลิ่งชัน ใช่ค่ะ
เป็นสามผู้กล้า ต้องอาศัยความกล้าจริงๆนะที่จะฝ่าเข้าไปเพื่อปิดวาล์ว
แล้วต้องทำงานเป็นทีมเวิร์กด้วยคนไหนจะปิดคนไหนจะฉีดน้ำในการกันสกัดอะไรต่างๆเขาทำงานเป็นทีมเวิร์กพอสมควรทีเดียว
ที่จริงเขาทำงานกันเป็นทีม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ประมาณ 9 ถึง 10 คนเขาทำงานเป็นทีมทีมหนึ่งก็ฉีดน้ำเลี้ยงอีกคนหนึ่งก็ฉีดน้ำเปิดทาง
ใช่ ใช่ค่ะ
อีกคนหนึ่งก็ทะลวงเข้าไปปิดวาล์ว
ใช่ค่ะต้องไปทำงานเป็นทีมเวิร์กและทีมเวิร์กเนี่ยสำคัญนะทุกช็อตทุก step นะมันต้องเชื่อมโยงเรียงร้อยกันค่ะ